เช่นคำว่า anlat anlat แปลว่าอธิบาย มันมาจากคำว่า anlatmak anlat
อันละ
anlatmak เนาะ anlat เราก็ดูที่สระตัวสุดท้ายค่ะ สระตัวสุดท้ายของ anlat คือตัว r ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเติมอะไรคะ
ค่ะ
ıyor iyo uyo üyo
อุโย
เติมอะไร เติม ıyor ใช่ไหม ก็เป็นเติม
ค่ะ
ıyor เข้าไปเป็น anlatıyor anlatıyor
ลัทธิโย
evet แปลว่ากำลังอธิบาย iç
ลัทธิ
แปลว่าดื่ม ก็จะเป็นอะไรคะ เติมตัวไหนดี
อิชแปลว่าอีโย
เติม iyo เข้าไปใช่ไหม เติม iyo เข้าไป แต่เวลาอ่านเนี่ยเอาตัวตัวสุดท้ายเนี่ยค่ะ ตัวแชร์เนี่ยค่ะ มาเป็นพยัญชนะต้นของคำที่เราเติมเข้าไป เพราะว่ามันจะได้อ่านได้ เป็น içiyor içiyor
อิชิโย
กำลังดื่มเนาะ koş koş แปลว่าวิ่ง
กำลังดื่ม
koşmak อันนี้เติมอะไรเอ่ย
ก็จำอุโยอุโย
uyo เนาะ koş
อุโย
แล้วก็เติม uyo เข้าไป ทำไมเติม uyo
เพราะว่าสระตัวสุดท้ายเป็นตัวโอ
ตัว o ตัว o อยู่นี่ค่ะ ก็เติม uyo เข้าไป กลายเป็น koşuyor
โคชูโย
koşuyor กำลังวิ่งอ่ะฮะ yüz yüz ตัวนี้เป็นคำกริยา
โคชู
yüzmek นั่นเอง
ยู
แปลว่าว่ายน้ำค่ะ
ยูเมก
อือฮึ yüzmek
ยูเมก
เติมอะไรเอ่ย
ยูโยยูโย
uyo เพราะว่าตัวอือใช่ไหมคะ ตัวอืออยู่นี่ก็เติม
ค่ะ
uyo ก็แปลกลายเป็น yüzüyor กำลังว่ายน้ำ เป็นแบบนี้ค่ะ anlat เป็น anlatıyor กำลังอธิบาย iç เป็น içiyor กำลังดื่ม koş
ดื่ม
koşuyor
โคชูโย
กำลังวิ่ง yüz yüzüyor กำลังว่ายน้ำ
ว่ายน้
อ่ะ ออกเสียงสี่คำนี้ค่ะ
ำอัลลาทิโย
Evet.
อิชิโย
อือฮึ
โคชูโย
อือฮึ
ยูซุโย